นะตอนนี้ก็ตะเวนเหลือแดงว่าไงพี่น้องเอ้ยเนาเอ็นไปสืขึ้นฟ้าเลยพี่น้อง Yeah. าสบายดีพี่น้องบ่สุขทุกคนพอกันตอนเสาๆพี่น้องเลยบ่เสาหรอกตอนนี้กำลังตีตีหาพี่น้องเลยเนาะบันเป็นพลงการอะไรมาพัลล้านมามาขำคุณบัาขึ้นเฮือนไม่บากรุงเนาะตอนนี้ก็มางหอดพลานเนี่ยกำลังมาหอดพี่น้องเลยเพราะว่าบักกุ้งมันขึ้นเฮือนไม่มือนี้เนาะก็เป็นมือสั้นันดีเนาะของกุ้งคนสำเร็จฝนมาขำคุณฝนเนาะ นีม่มากับน้อยๆกับเอาเซงกับสมุไว้เนาะกระลังมาหอดพี่น้องเลยออกมาเจา็ดสี่โมงพอดีสมุ่งหน,น,นึ่งกิโลถือว่าอันองงอนะี้ก็ะหอดเนาะพี่น้องเลยห่อละห่อเท่านบอกกุ้งเนาะประมาณมหอ,อห,โออห,อหอกโมง,ง,กงกับสืแห่ทำอยู่ีเนาะโอเคไปเข่าไปหาผลข้างในมาหอดแประกาศกาเกี่ยมพี่น้องเลยเพ็ดกับข้าวกับวหนามเนาะเพ็ดกับข้าวกับวหนามพี่น้อง จะพีแต่นองเนอะสบายดีอ่ากากเย็นแเสาเออืมมาจโมงออกมาออกมาสี่โมงเสาสี่โมคือว่าโทรเสียรถจักรแล้วเวลาตันหนาวเอาที่แรกก็เสียรถจักรเลยมันอีมากฟิวฟิวฟิวคเนยนี่ก็เรียกว่าจับกเตรียมของจักโม่งแทนหกโมงก่ ครับประมาณ7:00นตามตามมือเด้ตามมื้อตามยามแฮ่ๆอ้อมเฮือนนี่เด้เออมันอยู่คายคือว่าฮิดฮิดองอยู่ถือมือได้โชคได้นั้นจังมงจังมงก็สินะโอตามดาวเพิ่นว่าเราปกติมัน6:00นบ่แม่นบ่มันกอยู่ที่มือบ่อดาาเบิ่งทาิง้นบ่ใช่ล่ะ เต้นเนาะอร่อยจังเนท่เต้นอืัวเกาเกียมด้นางคอดสวรรค์เอาสวัสดีพ่อสุขคนเด้อก่างเห็ดกับขอกับข่อพี่น้องไอ้ตอนเสาร์คือเด้กน้องลูกใจทีนังเอาแต่เสาร์แทะนี่อะไรนี่คุณเครื่องนะ

พาเพชรสบายดีพี่น้องดีใจแล้วลูกชายขึ้นขันไว้เนาะดีใจแล้วลูกชายขึ้นนะเดี๋ยวขนมเียมกขดต้มขนมอ่ะขับไปบงข้างในกันพี่น้องเลยกลางเว้นกลางคืนบวันไหนเพื่อนนี่ก็ก้าเกี่ยมพี่น้องเลยสาวมวยชวนชิมกาวเกี่ยมเครื่องพี่น้องเลย ก้รเกียมเครืองนี้มันก็เกี่ยมเครืองจะน้อเลยเนี่ยเพืนก็มีสองห้องไปลองสองหองออยแล้วจไารออเนี่ยอไปจะไนนอจังทุกคนฮะแม่นป่เออเจ็ดก้อย่าเนี่ยก้อยปน่าน่แม่ ม,มีแต่ปลาน้นทานบ้านเนนปลาเน้นทอตอนีรทว่ก้อนเนาะจีบเดี๋ยวอนี้ัวเผาหรอัวเผานอันนี้เอามาเสริมกันบุคเสเสริม เพื่อนเพื่อนไม่เพ mm ื yeah. um ่อนบริเลขาซัดตัดชีวิตได้พี่น้องเลยเพื่ได้ซื้อซื้อเอาซื้อตลาดมาเนาะนี่ก็กำเร็ดดูมาเลยคุณเพราะว่าจุู่ฟารันเนี่ยมีเขียงหลายเขียงเนี่ยเหรอตอนนี้ก็ตะเวนเริ่มแดงมาเลยพี่น้องเลยเนาะหกหกโบ่งนะตะเวนไก่ศึกขึ้นฝาเลยพี่น้องเลย เพืนะ่อนเพื่อนก็เป็นส้มโอเลิศหน่อพี่น้องเอ้นะอ่ะาติดตามตอนไหนขึ้นพุ่นใะพี่น้องเอ้ตอนแจงๆเนี่ยตอนนี้มนะันกำลังคนทันแจ้งเนาะการไะไรสำเร็จไปกับประมาณเกือสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่น้องยังเดือแต่แพดานนะ ตอนนี้ก็ได้เลือกด้ย่าตเลยพี่น้องเลยพิรงการสีแฮทำพิธีแฮเห็นเพื่อนใหม่เลยพี่น้องเลยพี่น้องงานเมื่อคนกมาหลายคนน้อพี่น้องแล้วอะวพิธีแบบ i oh, not that what

ອາເຊນຄືອ່າພໍສໍາເລັດຄືມີສູງອ່າໄດ້ເດສາເລີຍເນາະ35 35ເລີຍບໍ່ໄດ້ເນາະເພິ່ນອອກສາຄູ່ເລີຍໄປຮ້ານເອົາຄົນທີ ở đám đi cặp quấn này ra mà dai đi ครับเข้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสิทธิยะะัมะ กาสิเขาผูกแค้นเนี่คืออคือมีอันแา่แอดเพิ่อนอันไผยพวันฝากพวันเห็นว่าผูกแค้นกับบากลุ่มลาดนึงเนาะว่ากรที่ขาไปผูกแค้นคน<อ>

นอนนยิ้มงามเลยอานนยิ้มงาม,งาม,างามทุกอานนเสร็จพิธีผูกคอต่อแขนในพี่น้องกันอัปทานอาหารนะครับต,ตามมออีดครอบพิธีนนี่แหละเนาะมีแจกคนมาพี่น้องกัยคือเวลาจบพิธี เีวพากินเ้ากินน้ำนะครับแข่คำคนนักสูงเนาะบุคอากรเดอละกันมมวล่นมวลื่นกันอะไรนึงยโอ้ยแก่ต่าอืก็้อดีใจน้าอะไรข้นมีใจกันก็เลยก็ต้องขอบใจพาวันได้ที่มาไก่ได้อยู่ซิโน่มาจับรอยกิโล่มเลยเงนเงินเนบ่มากกับอะไรพี่น้องเลยบ่ถิ่นบ่ป้าลูกร้านเนี่ยงานที่เซโน่กั ผมบอกเคยขาดบมกลุ่มนะทั้งเขาทั้งหน้ทั้งองยังก็คือเกือโคมไปทุกงานซาอุนในอุ่นในทุกงานที่ไปในกลุ่มนั่นนะช่วงนี้เพิ่งกับบอลคอยไปเพราะว่าไอ้ข้าวเวียงงานเพิ่นอันนี้คงจะคุ่งไปเทื่อนแน่ค่าใช้แน่นะแมนแมนแมนจะต้องขอบใจอัน ไปอ้นน้ำฝากน้ำพวันอ้นไงล้วก็ขอบใจเต้เด้อฝากพระใหม่น้องงามเป็นหมาเป็แกสลักรายก็ขอบคุณเดิมไอ้เอ็นฝากมาทำคัคุณนทำคุณภูนใหม่อแกะสลายเด้ออ่ะโอเคพี่น้องไอคลิปนี้ผมก็ใสิใจลาวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะขอโดยขอเขาก็ขอบใจทุกกำลังใจทุกแลนทุกเบนเนาะขอบใจเอฟซีบางกุ้งฝากฝากไปเนี่ย ตอนนี้มันเงียบๆเลยกำลังวิ่งอะไรกิ๊บหนเอาล่ะก่อนพี่น้องกิ๊บมาเจอกันสบายดีสบายดี